เรียนคณะอนุกรรมการเพื่อคัดเลือกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประเภทดีเลิศทุกท่านค่ะ เทศบาลเมืองลำพูนขอแนะนำเทศบาลและเสนอผลงานดังนี้ เทศบาลเมืองลำพูน อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน จัดตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2479 มีจำนวนประชากรณวันที่ 30 กันยายน พุทธศักราช 2564 จำนวน 11,557 คน จำนวนประชากรแฝงในพื้นที่โดยประมาณ 16,930 คน จำนวนผู้มีสิทธิเลือกตั้งผู้บริหารท้องถิ่นปีล่าสุดจำนวน 9,681 คน มีจำนวนครัวเรือน 7,203 ครัวเรือน ขนาดพื้นที่ 6 ตารางกิโลเมตร และมีจำนวนชุมชนในเขตเทศบาลทั้งหมด 17 ชุมชน รายได้เฉลี่ยของประชากร 109,452 บาท 60 สตางค์ต่อคนต่อปี รายได้เฉลี่ยครัวเรือน 270,885 บาท 22 สตางค์ต่อครัวเรือนต่อปี อาชีพหลักของประชากรในพื้นที่คืออาชีพรับจ้าง และประชากรจำนวน34% ประกอบอาชีพในพื้นที่ ปัญหาสำคัญเร่งด่วน 3 ลำดับแรกของเทศบาลเมืองลำพูนคือ 1. ปัญหาด้านเศรษฐกิจและรายได้ 2. ปัญหาด้านสุขภาพของประชาชนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 และ 3. ปัญหาด้านการท่องเที่ยวเมืองรอง จำนวนบุคลากรของเทศบาลเมืองลำพูนรวม 230 อัตรา เป็นพนักงานส่วนท้องถิ่น 190 อัตรา ลูกจ้างประจำ 3 อัตรา พนักงานจ้างตามภารกิจ 16 อัตรา และพนักงานจ้างทั่วไป 21 อัตรา รายได้โดยรวมของเทศบาลจำนวน 217,603,295 บาท 27 สตางค์ รายจ่ายโดยรวมของเทศบาลจำนวน 213,475,627 บาท 25 สตางค์ การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ทำให้รายได้โดยรวมของเทศบาลในปีงบประมาณ 2564 ลดลงจากปีงบประมาณ 2563 ร้อยละ 1.58 ผลการประเมินประสิทธิภาพขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือ LPA พ.ศ. 2564 คะแนนรวม 92.87 คะแนน ผลคะแนนประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ หรือ ITA พ.ศ. 2564 คะแนนรวม 90.22 คะแนน ผลการประเมินคะแนนการจัดบริการสาธารณะตามเกณฑ์ชี้วัดและค่าเป้าหมายขั้นต่ำ มาตรฐานการจัดการบริการสาธารณะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. 2564 ประเมินได้ 100% คิดเป็น 10 คะแนน ผู้บริหารเทศบาลเมืองลำพูน นายประภัสผู้เจริญ นายกเทศมนตรีเมืองลำพูน ผู้บังคับบัญชาพนักงานเทศบาล นางทันตะวันอินจันทร์ รองปลัดเทศบาล รักษาการปลัดเทศบาลเมืองลำพูน โดยมีวิสัยทัศน์ในการบริหารงานเทศบาลว่า ลำพูนเป็นเมืองเก่าที่มีเสน่ห์ มีคุณภาพชีวิตที่ดี บนวิถีความพอเพียง และมียุทธศาสตร์การบริหารเทศบาลเพื่อบรรลุเป้าหมายจำนวน 6 ยุทธศาสตร์ การบริหารจัดการที่ดีตามเกณฑ์ชี้วัดการบริหารจัดการที่ดี เพื่อประเมินรางวัลบริหารจัดการที่ดีระดับดีเลิศ ประจำปี 2565 จำนวน 5 ด้าน 1. ด้านการมีส่วนร่วม เครือข่าย และการตรวจสอบได้ 2. ด้านความมั่นคงทางสังคม การป้องกันความรุนแรงและความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน 3. ด้านประสิทธิผลในการบริหารงานและการควบคุมการทุจริต 4. ด้านนิติธรรมและคุณภาพของกฎระเบียบ 5. ด้านเทคโนโลยีดิจิทัล ด้านที่ 1 การมีส่วนร่วม เครือข่าย และการตรวจสอบได้ การบริหารจัดการรวมถึงการบริการเพื่อให้ได้มาซึ่งบริการสาธารณะ เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนในพื้นที่ เทศบาลเมืองลำพูนยึดหลักการมีส่วนร่วม สร้างเครือข่ายและความโปร่งใสเสมอมา ดังจะเห็นได้ว่ามีประชากรผู้มีสิทธิเลือกตั้งในเขตเทศบาลเมืองลำพูน เข้ามาร่วมในการประชุมจัดทำแผนพัฒนาในปี 2561 ถึง 2565 ถึงร้อยละ 41.93 ด้วยคำนึงถึงการมีส่วนร่วม เครือข่าย และการตรวจสอบได้ของประชาชนในการดำเนินงานของเทศบาล จึงมีการแต่งตั้งภาคประชาชนเป็นกรรมการประเมินโครงการที่แก้ไขปัญหาสำคัญต่างๆ 3 โครงการขึ้นไป เช่น โครงการสวัสดิการสงเคราะห์และช่วยเหลือประชาชน โครงการสุขภาพจิตไม่คิดฆ่าตัวตายเทศบาลเมืองลำพูน 2564 และโครงการเยี่ยมบ้านประชาชน และฟื้นฟูสมรรถภาพผู้พิการผู้ป่วยเรื้อรังในเขตเทศบาลเมืองลำพูน นอกจากนี้ เทศบาลเมืองลำพูนยังเป็นพี่เลี้ยงให้คำปรึกษาจูงใจให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่น เข้าร่วมการประเมินรางวัล องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีการบริหารจัดการที่ดี ในปีพ.ศ. 2565 จำนวน 5 องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นด้วยกัน ด้านที่ 2 ด้านความมั่นคงทางสังคม ป้องกันความรุนแรงและความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน เทศบาลเมืองลำพูนได้เสริมสร้างให้เกิดความรักความสามัคคีอยู่ร่วมกันอย่างสันติ และลดการเกิดความขัดแย้งอันจะเกิดขึ้นในพื้นที่ โดยอาศัยการมีส่วนร่วมของคนในชุมชน รวมถึงกระบวนการที่มีประสิทธิภาพ จัดกิจกรรมอย่างหลากหลาย เช่น โครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดประจำปี 2564 โครงการผ้าป่าขยะรีไซเคิล และกิจกรรมการจัดระเบียบหาบเร่แผงลอย การดำเนินการดูแลความมั่นคงและรักษาความปลอดภัยในทรัพย์สินของประชาชน เทศบาลได้มีการตรวจเช็ค ดูแลรักษาอุปกรณ์ หรือมีการติดตั้งกล้องวงจรปิดเป็นประจำ ในส่วนเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย รวมถึงประชาชน เทศบาลจัดกิจกรรมพัฒนาทักษะ ทบทวนและซักซ้อมแผนเป็นประจำทุกปี ด้านที่ 3 ประสิทธิผลในการบริหารงานและการควบคุมการทุจริต การบริหารงานของผู้บริหารเทศบาลเมืองลำพูนในปีงบประมาณ 2564 สามารถดำเนินการเสร็จตามแผนพัฒนาท้องถิ่นได้ถึงร้อยละ 93.10 และให้ความสำคัญกับการดำเนินโครงการที่เกี่ยวกับการสร้างความโปร่งใสในการทำงาน สร้างค่านิยมต่อต้านการทุจริตทุกชนิด อันอาจจะเกิดขึ้นในการปฏิบัติงาน โดยในปีงบประมาณ 2564 ได้ดำเนินการมากกว่า 3 โครงการ การจัดเก็บภาษีที่มีประสิทธิภาพและโปร่งใสทำให้สามารถจัดเก็บภาษีประเภทภาษีป้ายเพิ่มขึ้นถึงร้อยละ 27.04 ด้านที่ 4 นิติธรรมและคุณภาพของกฎระเบียบ ในปีงบประมาณ 2564 เทศบาลเมืองลำพูนไม่มีการออกเทศบัญญัติ แต่มีการบังคับใช้เทศบัญญัติที่มีอยู่อย่างเป็นรูปธรรม ทำให้มีการดำเนินการที่ถูกต้อง เป็นไปตามระเบียบกฎหมาย เป็นที่ยอมรับและไว้วางใจของประชาชนในพื้นที่ และด้านที่ 5 เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อความสะดวกรวดเร็วและมีประสิทธิภาพในการดำเนินงาน รวมถึงการบริการประชาชน เทศบาลเมืองลำพูนได้พัฒนาไลน์แอปพลิเคชันน้องพูนโชค มาใช้สำหรับบริการและแก้ไขปัญหาของประชาชนในพื้นที่ โดยประชาชนสามารถรายงานปัญหา และติดตามผลการดำเนินงานได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ ส่วนการบริหารงานภายในนั้น กองการแพทย์เทศบาลเมืองลำพูน ได้พัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ โปรแกรมบริการทางการแพทย์ BMS Host XP ขึ้นมาใช้ สามารถบริหารจัดการและเรียกใช้ประมวลผลข้อมูลได้อย่างสะดวกรวดเร็ว การบริหารจัดการของเทศบาลในปีงบประมาณ 2564 โดยรวม เทศบาลเมืองลำพูน โดยการนำของนายกเทศมนตรีเมืองลำพูน นายประภัสผู้เจริญ ได้มุ่งมั่น ทุ่มเท ทบทวน พัฒนาขับเคลื่อนเทศบาลเมืองลำพูน เพื่อทำให้เมืองลำพูนเป็นเมืองที่น่าอยู่อย่างยั่งยืนต่อไป